บสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายสุขุมทุนและต่างประเทศวันนี้ อ้ายคมจะออกไป เยี่ยมชมท่องเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่น ออกจากหน้าก่อนเด้อพี่น้องเอาหมวกลงนะ นี่บ่หน้าพุ่นนะ ออกจากให้จากหน้าก่อนพุ่นนะ ฝากเงื่อนฝากเสียงไว้เด้อพี่น้อง ไปไปขอนแก่นพุ่นละพี่น้องเลยไปชมบรรยากาศเดินทางถิ่นทางเด้อ ใน YouTube เปิดได้นี่ อ้ายคมคนเดิมเดี๋ยวติดท้ายบรรยากาศตอน เขาลงเม็ดอะไรของไอ้โจแล้วเขาจับไม่เด้อนี่ ท่านผู้ผ่านมึงแหน่มึงห่วงเนี่ยซ่อนเอาดิ ห่วงเรา พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิใส่บรรยากาศตอนนั้น เพิ่นสุกเดือมเราลามให้เบิ่ง ตอนนี้ก็สิออกไปท่องเที่ยวละ ขอนแก่น แค่ปากซอย ออกจากเซกาบึงกาฬครับพี่น้อง จากอำเภอเซกา เพื่อที่จะไปจังหวัดขอนแก่นอำเภอกระนวนนะครับพี่น้องเป้าหมายอำเภอกระนวนออกจากเซกาต้องผ่านสว่างจะไปทางเจริญศิลป์นะครับ เจริญศิลป์สว่างแดนดินแล้วก็ ชัยวัน วังสามหมอ กระนวนนะครับพี่น้อง รอชมกันนะครับ คนที่ไม่เคยไป ก็ ดูได้นะครับดูได้แล้วก็ ก็ไปศึกษาเส้นทางเพื่อมีโอกาสได้เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยหรือต่างประเทศ นะครับพี่น้อง เพียง เซกาอากาศอากาศหลายเซกา สมัยตะกี้พี่น้องเอ้ยขี่จังทีละยังยังจะได้รถดุนนี่เด้อ รุ่นเก่าๆรุ่นจอเนี่ยไข่มูแดงกล้องกับบอมด้วยพี่น้องนี่ นี่เพิ่นจะไปอากาศนี่ ผู้ชายหอบอยู่นี่เกี่ยวเฮียนหนังสือก็เที่ยวรถคันนี้ละ เออ ยังเป็นยังเป็นบ้านนอกอยู่เด้อครับอำเภอเซกาเฮานี่ เออยังเป็นบ้านนอกอยู่ยังมีรถอนุรักษ์วัฒนธรรมรถอยู่ เลยพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่เส้นทาง คำตะกร้าไปพังโคนนะครับพี่น้อง แล้วเราจะเลี้ยวขวา เข้าเราไม่ไปพังโคนนะเราจะเลี้ยวขวาไปทาง อำเภอเจริญศิลป์ สู่อำเภอสว่างแดนดิน แล้วก็จะเข้าชัยวานวังสามหมอ ที่ไม้กระนวนนะครับเด้อในเส้นทางเนี่ย เห็นบ่ครับพี่น้องอีกสิบสองกิโลว่านอนเนี่ยบ่แต่เขาบอกไปว่านอน เอาสิเดียวขวาออกครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องบอกไป สู่ผู้คนและต่างประเทศ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ นี่เห็นบ่นี่ เยี่ยมชมเส้นทาง ไปอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเลี้ยวขวา เด้อ
เลี้ยวขวาตรงแยก
เลี้ยวขวาตรงแยกบ้านหนองแวงเพื่อที่จะไปจะ
บ้านหนองแวง
อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสว่างแดนดิน ในขณะที่ผ่านไปอำเภอเจริญศิลป์นั้น จะไปเจอนาของก้องห้วยไร่ อยู่ซ้ายมือนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านชมนาของก้องห้วยไร่ อีกประมาณสักสิบโลนะครับก็ถึง สิบกว่ากิโลจะถึงก้องห้วยไร่นี่เลี้ยวขวาแล้วนะครับพี่น้อง เลี้ยวขวาเข้าเจริญศิลป์แล้วครับพี่น้อง เส้นทางนี่ก็ดีนะ มี ทำไร่ไถนา มีป่า ละเมาะ นี่ครับยี่สิบกิโลตัวนี้โอ้เจริญศิลป์ยี่สิบสว่างนี่สี่สิบ พี่น้อง ขณะนี้ถึงอำเภอเจริญศิลป์นะครับ ออกจาก คำตะกร้ามาแล้วเข้าอำเภอเจริญศิลป์ แล้วก็จะเข้าสว่างแดนดินดิน เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหม นี่อำเภอเจริญศิลป์เด้อ ใจกลางอำเภอเจริญศิลป์นะครับพี่น้อง รถกำลังวิ่งไปเข้าสว่างแดนดิน ตอนนี้เราออกจากสว่าง เราออกจากเจริญศิลป์แล้วนะครับ เราจะเข้าสว่างแดนดิน แต่ว่าสิว่าพาพี่น้องแวะเด้อกันเด้อสว่างแวะกินกาแฟก็เด้อ ยังง่วงเลยพี่น้องเอ้ยแวะกินกาแฟจะสิไปต่อเด้อ จะแวะที่สว่างแดนดินก่อนนี่เขาสว่างแดนดินนะโอ้โห รถเยอะนะวันนี้วันอะไรนะโอ้วันเสาร์ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยก็ย้อนว่าวันเสาร์อาทิตย์ หลายเสาร์อาทิตย์ เข้าสว่างแล้วนะครับมันจะเลี้ยวขวาไปเชวัน เจอคนเยอะแยะตลาดนัดด้วยนี่เนาะโอ้ยตลาดนัดที่หมู่พี่น้อง รถติดแล้วรูปแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ผ่านเลยบ่านี่ ฮู้จักว่ามีตลาดนัดไปบ่ได้ได้รถบ่านี่ เบียดซ้ายไปบ่ได้บ่พี่น้อง สาเหตุคือหยังไฟแดงก็มีอยู่ก็ติดว่า เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นี่ครับสภาพ แวดล้อม สภาพอากาศ ในปัจจุบันเด้อพี่น้อง แต่เราเขายางไปยังว่าหาซื้อต้นไม้หาซื้อของ เบียดนี่ก็เลี้ยวซ้ายออกพี่น้องเลยว่าไปพูดสายหลาย อืม แดดบดเดี๋ยวถ้าคุณตกบนเนาะโซ่ไปทำไปเรื่องตกบ่ได้ นั่นไล่โซกๆแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยมารับสิ่งมาแล้วครับพี่น้อง สู้กับไปหาดูเลย แล้วน้ำขอเขาว่าเพิ่น เรียกกันมาหอดแล้ว โอ้ยบริษัทอยากเลยไปไกลโพดพี่น้องเขารับไกลๆใครอยู่เห็นดูอยู่ได้นี่เราไปทุกตลาดได้นี่ยายนี่ เสียการแล้วก็ไปนี่เห็นอยู่นี่อันนี้ ชื่อเราได้อยู่มะลำสนานี่ มันขนาดคอเขาไปที่ตรงนี้ นี่เบิร์ดครับตลาดนัดพี่น้องวิตลาดนัดตัวนี้ ตลาดห้างที่แถวนี่สมบัติ โอ้อยู่ไหนผุนก็มีตัวนี้ ผมอยู่ไหนผุนรถมาถนนเสือนี่ผุน ปกติตลาดนัดอยู่ไหนผุนได้พี่น้อง นี่ตลาดนัดครับส้มบรรยากาศไปเรื่อยไล่นี่ เดี๋ยวไอ้ ได้สดให้เบิ่ง เห็นป่ะครับพี่น้อง โอ้ ไม่เอาเราเหรอพี่น้อง นี่ใช่เราซื้อพวกอะไรไทยพวกอะไร ในคลิปมีนะใช่ ฮะ บักดันตัวเป็นใครบักดันตัวสุรินทร์ ได้ปะสบายดีเด้อรับสอพี่น้อง ชมบรรยากาศ
เดินทาง
เดินทางต่อเด้อจะไปสิกัดอำเภอกระนวน เราออกมาจากสว่างแดนดินแล้วแต่เราจะไปทางลัดทางเข้าอำเภอ ชัยวานนะพี่น้องเด้อเห็นไหมครับพี่น้อง ชัยวานศรีธาตุกระนวนครับพี่น้องเห็นไหมครับ นี่เด้อ พี่น้องที่อัปเดตเส้นทางให้เบิ่งเด้อครับเด้อ นะครับอัปเดตเส้นทางให้ดูว่าเราจาก อำเภอสว่างแดนดินแล้วก็ไปชัยวานแล้วก็จะเข้า วังสามหมอ ไปศรีธาตุไม่ใช่ศรีวังสามหมอศรีธาตุแล้วเข้ากระนวนดูเส้นทางนะครับจะอัปเดตเส้นทางให้ดู เลี้ยวซ้ายครับพี่น้องพี่น้องต่างคนในไทยเด็ดต่างประเทศประเทศลาว มากับเมียนกับชมนะครับเด้อ YouTube เฮา นะครับนี่เดี๋ยวมาดูระยะทางเท่าไหร่นะ
ซ้ายมือจะเป็น นี่ ซ้ายมือเป็นโรงน้ำตาล
ซ้ายมือคือโรงน้ำตาลนะครับ สีธาตุโอ้ไก่เติบตัวพี่น้อง พอดีละพอดีหิว ประมาณสามสิบนาทีถึง ชัยวานเก้าสีธาตุห้าสิบสาม ชมบรรยากาศนะครับ แป๊บเดียวห้าสิบสามโลสี่สิบสามสิบนาทีถึง เราจะไปทานข้าวกันนะครับที่ อำเภอศรีธาตุนะครับ สวัสดีต่ออีกรอบหนึ่งเด้อ เข้าชัยวานแล้วครับพี่น้อง เอาใส่บ้านแล้วข้าวเดียวบ่โดนดอก ออกจากชัยวานจะเป็นศรีธาตุพี่น้อง กินข้าวศรีธาตุพี่น้องหน่อยเออ สามสิบนาทีหอดศรีธาตุ จะหาประเภทไหนชอบ จานเดียวได้นี่แต่ เพราะเราแรงเราหากินกิน
จานเดียว
กินตัวกินก่อน จานเดียวเสริมตำหงนะ เสริมตำหงปิ้งไก่เลย เป็นซี่คุณคุณเคยมาเลยทั้ง เคยมากันนวลมาเสียนี่ซี่คุณคุณอยู่เมื่อตอนนี้เนาะ พี่น้อง สมนะครับถนนกว้างขวางดีนะเซวานนี่นะ แสดงว่าอำเภอนี้ยาวไปตามถนนถูกไหม อ่า
ไม่
เออล่ะไซวานเห็นไหมนี่ขวามือก็จะเป็นธนสงฆ์มีที่ว่าการอำเภอ ซ้ายมือนี่เห็นไหม อำเภอไซวานนี่เติบอยู่หรอใครก็ตันสูง <laughs> ตันสูงหน่อยๆ แต่หมู่บ้านกระจัดกระจาย